สวัสดีครับเพื่อนวันนี้วันหยุดสุดสบาย ผมมาอีกแล้ว ช่วงนี้เป็นวันหยุดสบายๆนะครับ ก็เช็คปงเช็คปืนเล่นก็เลย หานู่นหานี่มาเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวจะซ่อมไอ้ตรงจุดที่เสียนะก็เลยมาซ่อมไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆตรงนี้เลยนะครับ จะได้เผื่อเป็นแนวทางอะไรก็ว่าไปนะครับละเกะละกากโลกๆหน่อยนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นทำเล็กๆน้อยๆนะครับก็บอกนั้นก็บอกนี้นะ เพราะว่าเช็คๆดูมันก็มีปัญหานู่นนี่นั่นนะครับ ก็เลยมารวมๆทำทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ คือ Mac Glock สิบเจ็ด ยู วี อี นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ป้าไปจะสิบปีแล้วมั้ง วาล์วเติมเนี่ยมันขาดนั่นเองนะครับ ที่ตัวนี้นะครับผมขันออกนั่นเองเขาพอดีมันรู้สึกว่าเติมแก๊สไม่ค่อยเข้ามันยังไงไม่แน่ใจนะก็เลยจะถอดมาเช็ค ขันขันออกมาขาดแล้วเนี่ย ดีนะที่แบบขาดแล้วมันมีติ่งเหลืออยู่นิดนึงเพราะมันคายรูนี่เลยครับ ผมก็เลยสะกิดสะกิดออกมาได้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ ราคาไม่ใช่ถูกนะไอ้วาล์วตัวนี้เนี่ยไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยอันนี้ไปได้มาจาก Lazada นะครับ ถูกสุดเลยนะครับไอ้ร้านนี้นะก็เลยสั่งมาสองตัวสำรองตัวหนึ่งนะครับ ก็คือวิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับเอาฝาปิดตูดมันออกมาก่อนนะ ตัวนี้ก่อนจะใส่นะครับ เอาซิลิโคนหยอดตรงเกลียวมันจะได้ขันง่ายๆ แล้วก็หยอดเลี้ยงไอ้ยางโอลิงขอบมันหน่อยครับ ตอนใส่แล้วเราฉีดซิลิโคนเข้าไปนี้หน่อยนะครับ เพราะว่านานๆเราจะถอดสักทีนะ แล้วก็ใช้มือของมันนะครับ ขันเข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขันพอตึงๆมือให้แน่นๆพอนะครับ แล้วก็เช็คดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง ต้องอัดแก๊สดูนะครับว่าอัดแก๊สเข้าไหมนะครับนี่ โอเค อัดเรียบร้อยนะครับ ไม่มีเสียนะครับ ไม่มีอะไรรั่วนะ แก๊สเข้าดีปกตินะครับอ่าโอเคเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนวาล์วเติมตัวนี้โอเค เสร็จไปหนึ่งงานนะครับ ต่อไปเป็นเจ้าตัวนี้นะครับนี่ อันนี้แม็กของ Glock สิบแปด ซี นะครับ ตัวนี้ของ เอช เค สาม พี นะก็ระบบ ดับเบิลยู อี อะครับ ใช้กันได้ แต่ทีนี้เนี่ยอ่ามันเริ่มคือเขาเรียกว่ายางปากแม็กซุดนั่นเอง คือมันอาการเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือเบื้องต้นเดี๋ยวเพื่อน อ่าเนี่ย เพื่อนดูนะ อ่า อันนี้คือตัวตัวที่ตัวนี้ที่มีปัญหานะ ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวปกตินะจิ๊บ เห็นไหมเพื่อนสังเกตเห็นไหม ความแรงต่างกัน เพราะว่าตัวนี้เกิดจากยางปากแม็กมาซุดนั่นเองผมเช็คหลายอย่างเรียบร้อยแล้วแหละครับ จนมา หยุดที่ที่อันนี้แหละเนี่ยคือยางปากแม็กมันซุดนั่นเอง ก็ต้องทำเกียร์การเปลี่ยนยางปากแม็กนะครับ ทีนี้เนี่ยผมสั่งของจากลูกี้มาก็เลยถามเขามีมีหรือเปล่า ทีนี้ของ V เลยเขาไม่มีนะครับ เขามีของนี่ อี เอ็น ซี เขาว่า อี เอ็น ซี มันใช้กันได้นะ เพราะว่าใกล้เคียงกันผมก็เลยเอามาลองสั่งมาลองดูนะครับ ตัวนี้นะครับ อี เอ็น ซี นะ รู้สึกว่าของ อี เอ็น ซี ยางมันจะสูงกว่านะ แต่ตรงนี้มันจะเว้านั่นเองนะครับ แต่เขาว่าใกล้เคียงที่สุดนะ เพราะว่าของ V อ่ะมันจะแบนนะครับ แล้วดูเห็นว่ามันมันเนี่ย เห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าซุดเนี่ยครับมันมันเหมือนกับมันยุบลงไปนั่นเองนะครับ ก็เปลี่ยนกันง่าย ๆนะครับ อ่าเอาสลักออกแล้วก็เอาปากแม็กออกนะครับ ตอกจากฝั่งที่มันเล็กๆ มันจะเป็นเล็กกับใหญ่เห็นไหมครับ ตอกจากฝั่งเล็กนะครับ ตรงนี้ปึ้งแล้วเราก็ เอาอันใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่มันจะสูงขึ้นมานะ นี่มันจะสูงขึ้นมาเห็นไหม อ่าผมว่าใช้งานได้ดีกว่านะ แต่มันโค้งๆผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวไงลองดูก่อนนะ ถ้าไม่ดีเดี๋ยว ค่อยเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งผมสั่งตัวผมไปซื้อตัวนี้มาด้วย ตัวนี้ไป อพอดีไปเมกะวังบุรพาก็เลยไปบีบีกันสมิธไปซื้อตัวนี้มานะครับ สีแดงยางแต่งนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ก็อันนี้ตอกสลักเข้าไปนะครับ ตอกจากข้างขวานะจะได้ไม่ลืมเนาะ ตอกสลักเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ มันสูงขึ้นนะ ฐานมันสูงขึ้น ไอ อี เอ็น ซี อ่ะมันเป็นระบบมารุอีอ่ะ ของมารุอีมันจะโค้งๆไง เพราะว่าลูกสูบมันจะโค้งแต่ของ V อ่ะ ลูกสูบมันจะแบนนะครับ มันจะเป็นเป็นแบน ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยใช้อีกตัวหนึ่งพอซื้อมาสำรองละ ลองดูนะครับ นี่ กดไว้นะ เออ ใช้ได้ครับ แรงดีครับ แรงกลับมาละ เมื่อกี้เบาเห็นไหมครับ นี่แรงกลับมาแล้ว แสดงว่าตัวนี้ก็ใช้ได้นะ เสร็จไปอีกหนึ่ง ต่อไป
เป็นเจ้าตัวนี้นะครับก็คือ Glock สิบแปด ซี จาก เอช เค สาม พี นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ตัวนี้เปลี่ยนไกด์รอด
แต่เดิมไกด์รอดมันเป็นอันนี้นะครับของ เอช เค สาม พี ที่ผมขัดปัดเงานะครับ ตัวนี้ให้มันเข้ากับท่อนะ ทีนี้นึกขึ้นได้เออตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนไกด์รอดก็เลยสั่งมาเปลี่ยนตัวนี้ เอ ไอ พี นะครับของฮ่องกงนะ อันนี้ก็สั่งมาจากลูกี้เช่นเดียวกันนะครับ นี่เป็นแบบนี้ตัวนี้ผมเคยเปลี่ยนไอตัว อาร์ ยู เอ ตัวนี้ไปแล้วนะครับ นี่เป็นอย่างนี้เนี่ยนี่นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยไอ ไกด์รอดตัวเนี้ย มันสเปคมันบอกว่าใส่กับ อาร์ อี ก็ได้ วี เอฟ ซี ก็ได้แต่ผมจะไม่ใส่ยางไอ้ buffer ตัวนี้นะ เพราะผมจะไม่ได้ speed เร็วนะครับ โอเค ทีนี้เปลี่ยนก็ง่ายๆครับก็ไม่มีอะไรยาก สปริงผมก็ใช้ตัวนี้นะ ก็กำลังดีแล้วนะครับ ความแข็งมันไม่ต้องเปลี่ยนตัวเดิมของมันนะครับ โอเค ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เอาไอ้ตรงเนี่ย เวาๆเนี่ยไว้ตรงของมันนะครับ มันจะมีอยู่แบนๆนะ อ่า แค่นี้เอง แล้วก็ฉีดซิลิโคนเล็กน้อยกรอบ เรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรมาก แค่นี้เอง สวยๆ งามๆนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรเยอะ ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวลองยิงดูนะว่า recoil เป็นไงนะครับ โอเค recoil ปกติทำงานสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ต่อไป เป็นเจ้าตัวนี้นะครับก็คือ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่ง เอ หนึ่ง Cybergun นั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมจะเปลี่ยนไกด์รอดใหม่ คือตัวนี้เคยเปลี่ยนไกด์รอดไปนะครับ ตอนนั้นแล้วก็เปลี่ยน เรือน hop ไปนะครับ เพราะว่าผมอยากจะได้ เรือน hop ที่มันมีเดือยเพื่อจะใส่ไกด์รอดแบบมีเดือยมันจะได้เสถียรดีนะครับ แบบมารุอินะ เพราะว่านี่เป็นของแบบระบบ V นะครับ ทีนี้เนี่ยผมอยากเปลี่ยนไกด์รอดยาวผมก็เลยไปซื้อไกด์รอดยาวมาใส่นะครับอพอเอามาใส่เนี่ยผมสั่งไกด์รอดยาวของยี่ห้ออาร์มี่อะครับ ซึ่งมันงานมันไม่ค่อยดีนะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ พอเอามาใส่อ่ะ มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเกลียวรูดนั่นเองนะครับ มันหวานนั่นเองนะครับอันนี้ผมติดกาวไว้นะครับ ทีนี้พอผมติดกาวไปเนี่ย ปึ้ง
อ่าผมใช้กับเรือน hop ตัวที่ผมเปลี่ยนตอนนั้นนะไม่ได้ที่มีเดือยเพราะว่ามันจะใส่ไม่ได้นะครับใส่แบบนั้นไม่ได้นะครับมันจะต้องเป็นสองท่อนเกี่ยวใส่ครับก็เลยต้องเปลี่ยนไอ้เรือน hop เดิมของมันนะของ V มาใส่แต่ทั้งนี้เนี่ยผมพอดีไปเดินเมกานะครับก็เลยเฮ้ยซื้อมาใหม่ดีกว่าก็เลยซื้อแบบนี้มานะครับตัวนี้ซื้อมาจากเมกเอ บีบีกันสมิธนะครับเป็นแบบสองท่อนที่เคยเปลี่ยนของมารุอีของรุ่นอื่นตัวอื่นไปนะครับอันนี้แต่อันนี้เป็นแบบสเตนเลสนะมั้งแล้วก็ตัวนี้เลือกบูทเป็นสีดำมานะครับเพราะว่าปืนสีดำนะครับจะมีสองตัวบูทเงินกับบูทดำนะครับก็เลยจะมาเปลี่ยนในครั้งนี้เลยนะครับก่อนอื่นเราต้องเปลี่ยนเรือน hop ก่อนนะครับ ผมใส่เรียบร้อยนะครับเรือน hop อ่าตัวที่มีเดือยตัวที่เคยเปลี่ยนไปก่อนหน้านู้นนะครับเรียบร้อยใส่ท่อนอกเรียบร้อยนะครับทีนี้มาเปลี่ยนไกด์รอดนะครับเอ่อไกด์รอดผมอะครับเคยเปลี่ยนเป็นสปริงตัวแต่งตัวแข็งตัวนี้เป็นตัวแข็งนะครับแข็งขึ้นเป็นตัวแต่งนะทำให้พอเราใส่ไกด์รอดกับยาง buffer แล้วก็ใส่ชุดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วใส่กับ บูทไกด์รอดนะครับมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับนี่มันจะไม่สุดนะครับเพราะว่าสปริงนี่มันหนาขึ้นแล้วมันแข็งนะครับทำให้เวลายิงแล้วสไลด์จะไม่ค้างนะครับอันนี้เป็นสปริงตัวที่เขาให้มาใช่ไหมครับก็มี ผลเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้อาจจะนิ่มกว่าเพราะของผมจะแข็งกว่านะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นสปริงเดิมของมันเลยเดิมๆเลยนะครับที่มากับปืนเลยนะถ้าเกิดเพื่อนเปลี่ยนนะจะสามารถ ใช้ได้เลยนะครับนี่มันจะสนิทนะครับแล้วมันจะทำให้ค้างสไลด์ได้ตามปกตินะครับทีนี้เนี่ยผมจะใช้สปริงแต่งตัวแข็งตัวนี้นะครับเพราะมันจะทำให้ทำงานได้ดีกว่านะครับเท่ากับว่าผมจะต้องเปลี่ยน ยาง buffer ตัวนี้ออกเพื่อจะใช้ยาง buffer ตัวเดิมนะเพราะตัวนี้มันหนาไปเพราะจุดประสงค์ของผมคือจะให้มันค้างสไลด์นั่นเองตัวนี้มันหนาไปผมจะต้องเปลี่ยนกลับเป็นตัวเดิมตัวนี้นะครับตัวติดปืนนะแล้วก็ใช้บูทไกด์รอดอีกตัวหนึ่งคือตัวของ Army นะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้บ่าตัวนี้มันจะมันจะตื้นนะครับตัวนี้มันจะเป็นทั้งอันเลยมันจะทำให้เข้าไปได้เยอะกว่าแล้วก็สามารถค้างสไลด์ได้นั่นเองนะครับส่วน O-ring ใช้เป็นตัวเดิมที่ผมเคยแนะนำไปนะครับตัวขนาดนี้นะไอ้ตัวนี้ที่เขาให้มากับตัวบูทตัวนี้มันใช้ไม่ได้นะครับมันมันจะทำให้ ยุบมากนั่นเองนะครับแล้วมันจะล็อกล็อกไม่ดีกับบูทนะครับอ่าสิ่งที่ต้อง adapt มันแก้ไขมันก็คือประมาณนี้นะครับใส่กันเลยนะครับ ทีนี้เวลาใส่กับไกด์รอดยาวแบบนี้เราต้องใส่บูทเลยนะครับเราไปใส่ทีหลังไม่ได้นะเพราะมันล้ำออกมานะครับ มันจะทำให้ใส่ไม่ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ใส่นี่นะครับใส่กับสปริงนะผมใส่สปริงตัวแข็งนะครับเรียบร้อยครับก็ประมาณนี้นะครับอ่าลองดูนะครับใส่ทำงานดูนะครับ โอเคเรียบร้อยลองใส่ magazine นะครับยิงดูนะครับอ่าค้างสไลด์นะครับ โอเคค้างโอเคค้างปกตินะครับเรียบร้อยนะครับก็เป็นสกายรอดยาวเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรนะถ้าเกิดเพื่อนมาเปลี่ยนกับตัว V Cybergun อะไรเงี้ยก็เปลี่ยนได้นะครับแต่ก็ต้องดูความเหมาะสมนะครับเรื่องสปงสปริงเรื่องอ่า buffer ยาง buffer อะไรประมาณนั้นนะครับแต่สามารถใช้กันได้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ เอามาซ่อมเอามาเปลี่ยนเอามาบำรุงรักษาทำไปตามระยะเวลานะครับ ก็เห็นว่ามันทำนิดๆหน่อยๆอันนี้นั้นอันนี้หน่อยก็เลยมารวมๆทำให้เพื่อนดูในคราวเดียวเลยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรก็จะทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆหวังว่าจะอยู่กับเพื่อนบ้างนะครับผิดพลาดไปใดก็ต้องภายนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ